โอ้มาสวัสดีครับทุกคนวันนี้พามาเที่ยวทุ่งไร่ทุ่งนานี่มาดูเขาไถนาแต่นาข้างบ้านนี่แหละเอ้ยนาข้างๆติดกันเขาไถนาก่อนไถนาแล้วก็จะปลูกข้าววันนี้พรุ่งนี้เห็นที่แกบอกว่าจะหว่านพรุ่งนี้นะ เออ อู้ถอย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  เขาทำ มีป่าบ่พี่น้องทำ เห็นแต่หนูว่าหันแล่นนี้ นกก็หลายหลายนกก็มากิน พวกหนอนพวกหยังที่ขึ้นจากดินนี่แหละนกก็มากินเนาะ อันนี้นาลุงน้อยที่นาติดกันนี่หน้าข่อยเนี่ยนาของ บ่าวเพชร เนี่ย จะมาทำนาเตรียมนาเตรียมอะไรกัน เนี่ย การทำนาสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ สมัยก่อนใช้ควายไถฮุดก่อนเนาะสมัยนี้ใช้รถไถฮุดก่อน ไถดะ อีสานไถฮุดไถดะ อีภาคกลางก็คือไถดะเสร็จแล้วก็ ทิ้งให้มันหญ้ามันเน่าอะไรพวกเนี้ย แล้วเราก็มาไถปั่นอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็คือการปลูกข้าวสมัยใหม่การปลูกข้าวสมัยใช้รถแทรกเตอร์ไถฮุดจากนั้นก็ ทิ้งช่วงให้มีน้ำพอดีแล้วก็ มาไถปั่นปั่นก็จะไถปั่นแล้วก็หมักหญ้าแช่น้ำไว้หมักไว้คืนนึงแล้วพรุ่งนี้จะมาหว่าน พรุ่งนี้หว่านก็เรียกตรงนี้เขาเรียกว่าหว่านตมก็เรียกหว่านตมเพราะตมแบบ ปกติเขาจะหว่านแห้งหว่านแห้งก็คือหว่านเสร็จแล้วก็ปั่นกบอันนี้ หว่านตมก็ต้องแบบนี้แหละครับผมแล้วก็ไถเสร็จปั่นเสร็จพรุ่งนี้หมักไว้แล้วพรุ่งนี้ก็จะมา หว่าน แต่ข้อเสียการหว่านตมก็คือว่าเนี่ยเม็ดมันจะลอยเพราะหว่านแล้วเนี่ยหว่านแล้วหว่านเลยเขาจะไม่กลบอีกรอบหนึ่งไม่เหมือนหว่านแห้งหว่านแห้งก็หว่านไปเขาจะกลบ ทีเนี้ยข้อเสียก็คือนก <laughs> นกจะมากินเม็ดข้าวเยอะจะมาลุมกินในเนี้ย เออนี่แหละแต่ว่ามันก็ง่ายดีสำหรับการทำนาสมัยนี้นะสมัยก่อนโอ้ต้องไถฮุด ไถฮุดแล้วก็ปลูกกล้า ลกปลูกกล้าหลกกล้าหลกกล้าไปปลูกอีก ไปตำอ่ะคือไปตำเอามือปัก ปักต้นกล้าลงไปในดินแต่ว่าวิธีนั้นมันจะทำให้ได้ผลผลิตดีนะแต่ว่าทุกวันนี้ก็ เวลาเราน้อยเจเนอเรชันใหม่ คนรุ่นใหม่เขาก็ไปทำงานอย่างอื่นนะ โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม